ก่อนที่จะมีการเพาะแหนแดงเนี่ยครับมีการเทสสระครับเทสบ่อนี่ <laughs> เอาจระเข้มาเลยครับ ไอ้แทนที่จะเป็นบ่อทำการเกษตรเนี่ยครับนี่ลูกสาวผมครับมาแล้วควบจระเข้มาเลยมาเลย <laughs> นี่ประมาณนี้เลยครับก็เดี๋ยวสักพักสักพักหนึ่งน้ำเต็มนะครับเดี๋ยวก็คงจะแบบเล่นน้ำกันละ ตามที่เห็นครับ ก็ผลพลอยได้จากการที่ทำบ่อน้ำในการที่จะเอาไว้เพาะแหนแดงครับนี่ประมาณนี้เลย อาจจะลงทุน อาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ว่าความสุขที่ได้เกิดขึ้นก็มันก็อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละครับเห็นเด็กๆได้เล่นน้ำเห็นลูกสาวเนี่ยครับ <laughs> โอเคเลยนะครับ พลาสติกก็อยู่ที่ประมาณเมตรละสี่สิบบาทนะครับเท่าที่สอบถามข้อมูลมาอันนี้ผมได้บริจาคมาจากท่านผู้ใหญ่จิราพรนะครับท่านได้เอาไปทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้วมันก็เหลือท่านบอกว่าไม่ได้ใช้อ่าท่านก็เลยอนุเคราะห์ให้ผมมานะครับผมก็เลยมีโอกาสเพิ่งจะมีเวลาก็เลยมาจัดครับช่วงปิดเทอมพอดีนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับความกว้างความยาวก็อยู่ที่ หกถึงเจ็ด เมตรประมาณนั้นนะครับก็ปล่อยน้ำจากระบบโซลาร์เซลล์ลงไปก่อนที่จะมีการเพาะแหนแดงก็จะเป็นไปตามที่เห็นครับ <laughs> ลูกสาวนี่มาเล่นน้ำเลยนะครับตามที่เห็นเลยอย่างน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับให้เขาได้เล่นไปแล้ว พอสักระยะหนึ่งพอทิ้งน้ำไว้สักระยะผมก็จะเอาแหนแดงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะได้จากน้องสิทธิ์เนี่ยนะครับได้เอามาเพาะถัดจากนั้นก็เอาแหนแดงนะครับได้ ลง ในที่จะการที่จะปลูกกล้วยปลูกอะไรต่างๆนะครับมันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับหรือบางครั้งเราจะเลี้ยงไก่นะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็เลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับไก่ที่อยู่ทางด้านนู้นครับนู่นวิ่งทั่วๆไปก็จะโยนไปให้ไก่ก็สามารถที่จะ เป็นอาหารเสริมสำหรับการเลี้ยงสัตว์ได้นะครับถ้าเลี้ยงปลาก็เป็นอาหารของปลาได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาดุกกินได้หมดเลยครับ น้ำที่ได้ก็จะเป็นจากระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นู่นครับทางด้านนู้นนะครับเห็นไหมครับลงทุนครั้งเดียวแต่ว่ามันก็สามารถที่จะแบบทำให้การเกษตรหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโอเคเมื่อมีน้ำเห็นไหมครับสวนผมจะเป็นสวนที่เขียว นะครับนั่นนู่นนี่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายผลผลิตในเรื่องของอาหารการกินนะครับถ้าเราละวางระบบน้ำดีๆ ผลที่ตามมาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับอาจจะลงทุนครั้งแรกเยอะหน่อยแต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมานี่เลยครับพาทุกคนได้มาติดตามดูกันนะครับบ่อน้ำขนาด สองจุดห้าคูณหก เมตรครับในการที่จะเลี้ยงปลาก็ได้หรือจะเพาะแหนแดงหรือจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้ผมว่าจะเพาะแหนแดงแล้วลูกสาว <laughs> ตอนนี้ <laughs> บ่อที่ผมทำเนี่ย <laughs> กลายเป็นสระน้ำของลูกสาวแทนที่เราจะไปซื้อแพงๆไม่ใช่แล้วประมาณนี้เลยนะครับรอดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้หลังจากที่ ผมได้ ไม่ต้องไปสระน้ำเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้เพาะแหนแดงหรือว่าไรแหนแดงลงไปเนี่ย จะใช้เวลาประมาณกี่วันถึงมันจะเต็มนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นถึงจะเอามาใส่พืชผักทางการเกษตรได้นะครับพามารีวิวบรรยากาศสบายๆนะครับ วันหยุดนะครับโควิดไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ที่สวนเราเนี่ยนะครับ <laughs> ลูกสาวตีลังกาเลย เดี๋ยวพ่อคงจะไปเล่นด้วยนะลูก โอเค สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับบรรยากาศก็สบายๆครับ ที่สวนเกษตรเราประมาณนี้เลยครับ